เกิดมาซาดูเป็นไม่ออกงามที่สุดเป็นเมียเฮางามที่สุดเฮาเผลอบ่ได้ไปที่ขาเฮาถ้าเฮานางสาวบางทีเขาถอดจิตถอดใจได้ว่าผู้นี้เคยฆ่าเฮาไว้ เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันอดีตชาติเป็นศัตรูกัน แล้วมาเป็นเมียเฮาเป็นผู้สาววันนี้เอา
โดย
อดีตชาติเป็นผู้ชาย
โดย
แต่ชาตินี้มันเป็นผู้หญิงบัดนี้เอา
โดย
เฮาไปหลงรักเขาบัดแต่ถ้าเฮาหลงรักศัตรูเฮาแท้ๆเฮาเคยฆ่าเขาเอา แม่นบ่ล่ะเฮาบ่ฮู้บัดนี้
มันก็ได้มาใส่
ใส่กรรมบัดนี้สุดท้ายมาเพิ่มบ่ถึง10 ปีมาฆ่าเฮาบัดนี้
โดย
มันเป็นนั่นนั่นย้อนกรรมที่เฮาเฮ็ดไว้ เฮาก็เบิ่งข่าวแต่ละมื้อเห็นบ่ล่ะเป็นผัวเป็นพ่อเป็นแม่ฆ่ากันตลอดเวลาเห็นบ่ล่ะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้อดีตชาติเด้ ตัวนั้นล่ะตัวสำคัญ คือเฮาสร้างครอบครัวนี่ละอดีตชาติเฮาบ่ฮู้แม่นบ่ล่ะเขาเป็นศัตรูเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง
บ่แม่นเมืองเฮือนคือปิด ฆ่าเมียได้ว่าเมียเป็นศัตรู
อันนี้ว่าทางธรรมให้ฟัง
โดยเข้าใจว่าเมียเป็นศัตรูเลย
อดีตชาติเป็นเจ้ากรรมนายเวรเด้เห็นบ่พระเวสสันดรเป็นลูกเป็นเต้าเป็นเมียนี่อดีตชาติเพิ่นสร้างกุศลบารมีมาตลอดเด้นำกันเด้
โดย
นางมัทรีก็ได้ เกิดมาเป็นเมียพระกิกัต เขาจะมาเป็นเมียพระเจ้าเป็นพระเวสสันดรพระอธิษฐานจิตก็มาเป็นครูเป็นสากันเป็นปลาดุกมันก็เป็นปลาดุก เป็นหมาเพิ่นก็เป็นหมาน้ำกันเป็นเต่าก็เป็นเต่าน้ำกันเด้พระพุทธเจ้าเป็นหมดได้สัตว์เดรัจฉานเด้ บ่ธรรมดาเด้ เรื่องสัตว์เดรัจฉานเป็นอย่างเป็นนาคเป็นงูเป็นเปาเป็นปลาเป็นวัตถุชนิดแล้วนะ มากินแดนสัตว์ตอนนี้จะนับว่าเบิ่งเฮาแล้วที่เป็นหยังบัดนี้เฮา
โดย
<laughs> นั่นว่าล่ะ นะ เพราะว่าครูบาที่เข้าใจเรื่องกรรมของครูบาเนี่ยเมื่อครูบาฮักนี่แหละ
โดย
6-7 ปีตอนนั้นจัวบัวแล้วครูบาจะไปเลยมื้อนี้เจ้ากรรมนี่มาถีบครูบาโลกเหี่ยวอีหลีแล้วมื้อนี้เจ้าครูบานี่เจ็บนักเลยบ่จะไปมื้อนี้จะไกลจะขาดเอาเปรียวน้ำนมเหล็กไหลนี่แหละของดีนี่แหละ
โดย
ครั้งที่2ที่3แล้ว ฝนก็ตกอีกเลยจะไปมื้อนั้นผู้ว่าไปอยู่แต่มันเขาต้องได้รับกรรมเขาฮู้อยู่แล้วฮู้แล้วจัวบอกเลยเขาลอก อดีตชาติครูบาถีบเขาลงเหว
โดย
ตายคาทีเราเลยถีบเขาลงเหว ไปขากลับมามันก็ถีบครูบาลงเหวไป อาจารย์ยืนเบื้องแล้วก็เรายืนเบื้องนะข้างหลังครูบาแล้วไอ้ผีเจ้ากรรมในเวรมันเก่าเมื่อครูบาเคยเว่าเนาะเอามือมาห้องครับหัวครูบา ญาติครูบาตายจะได้จะกลับในเวรนี่ก็ได้มันถีบเขาลงเหวพวกครูบาก็นิ่งเลยเด้
โดย
ล้มนิ่งไปเลยงูเมื่อขึ้นมาเมื่อครูบานี่บนตัวนี้ตัวนี้หักออกมาเขาหลอกพี่ตัวนี้เด้
อืม
ตัวนี้ก็หักออกมานี่ โอ้มันรีบเลยนี่ ตัวนี้ออกมาจากพี่เลย ตัวนี้หักออกมาจีออกมาพี่เลยเด้
โดย
ครูบาฮุบเอาผ้าพันเลยจีผ้าสบงพัน
ขนาดว่าพระอาจารย์บวชแล้วเนาะ
บวชมาเกือบ10 กว่าปีเลยนะ
อืม
ถ้าครูบาผู้บวชแล้วว่าครูบาเดินจะมาเดินถ้าครูบาผู้บวชนี่เรียบร้อยแล้วว่านะไอ้ตัวว่า
โดย
ไอ้กรรมมันเหตุครูบาแล้ว ถึงเวลามามันต้องได้ใส่กรรมซะก่อนมันก็ได้ไปเกิดนะไอ้นั่นก็ได้
บ่ยอมไป
บ่ยอมไปแล้วต้องได้ใส่หนี้ซะก่อนมันก็ต้องเจ้าหนี้ก็ต้องมาหาเอาซะก่อนมันก็ได้ไป
อืม
เอาโหสิกรรมด้วยกันแล้วมันก็บอกครูบาเลยเด้อข้างนอกที่ไปเกิดก่อนเบิดกันแค่นี้ไอ้ผีตัวนั้นบอกไอ้จัวมาฟังความครูบาว่า
โดย
มันก็ย่านบาปเหมือนกันนะมันเอามือไปห้องหัวครูบามันก็ย่านบาปเหมือนกันมันเป็นใส่กรรมต่อกันอีกเลย นะน้องสอนครูบาครูบาเขาหัวเลย ฝนตกลิ่นๆนะเอา ไปมันเป็นทุกข์ในน้ำไหลเห็นบ่ล่ะหัวเป็นทุกข์ที่เขาจะไปใส่กรรมมันนั่นถึงเวลาเขาต้องไปใส่กรรม ท่านครูบาผู้บวชก็เรียบร้อยแล้ว
โดยแต่ว่ายัง มีบุญที่เฮาสะสมไว้หั้นเนาะ
นั่นล่ะมันก็เลยต่อ
ที่เป็น ที่เฮาบวชหั้น
มันก็ต่ออยู่เราเจริญกรรมฐาน
อืม จากหนักเป็นเบาเนาะ
นั่นล่ะนักเป็นเบาเลย ตอนนี้ครูบาก็เลยซื้อเรื่องกรรมมาเลยบัดนี้
โดย
เรื่องกรรมเรื่องเวร
ขน้อยก็เชื่อแบบนึงแต่ว่า
บัดนี้ของดีครูบาก็บ่เชื่ออีกได้เล็กธาตุน้ำเล็กไหลบ่ของดีลูกแก้วลูกหยางครูบาบ่เชื่อเราเด้ทีแรก
โดย
นึกว่าเราตัว ครูบาเข้าใจเนี่ยครูบาอาจารย์มาฟังครูบาเขาก็บ่เชื่อญาติโยมก็ได้
โดย
เราได้มาสองลูกลูกที่สามครูบาก็เชื่อเด้
โดย
เราขึ้นมาเป็นผ้ากางเกงยี่อันกางเกงว่อม เราพอเสื้อผ้าเราก็ไปมาน้องใต้ครูบาเนี่ยเอาเสื้อตัวนึงส่งตัวนึง เราที่มาบวชขึ้นมาเราที่บวชแล้วครูบาไปบวชเถอะไม่อยู่ครูบาเดือนนึงซะก่อนครูบาว่านะเบิ่งที่ใจซะก่อน แล้วก็จะเริ่ม10กว่ามื้อนึงเราก็ได้ อายุแล้ว11 ปีเลย อิติปิโสก็บ่ได้เราได้แต่นะโมตัสสะกับศีล10ศีล10แล้วครูบาก็อัดกรรมฐานให้แค่นั้นเองเด้
แต่ว่ายังบ่ทันได้ฮู้จักเทื่อเนาะ
นั่น
แต่ว่าบุญบารมีเพิ่น
บัดนี้หนังสือก็ยังบ่ได้เถื่อภาษาลาวภาษาเพราะอ่านกุกกะเด้ นะ ลูกที่สามปีแล้วเอามาครูบาก็จะเชื่อ ใส่รับจากของดีของนั่นก็ใส่ไป นครปฐม ไปเบิ่งพระแก้วมรกตครูบาใส่เบิ่งได้เมืองไทยก็ได้ ใส่เบิ่งข้างในกันนะ
โดย
ไปหอพระแก้วเนี่ยไปโจตีกันครับมัน พญาครุฑอ้อมอยู่หันอีกได้ไอ้จิตวิญญาณพญาครุฑมีอีหลีนะอยู่หอพญาโยน
หอแก้ว
สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติตังจตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสาบุคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อาราธนาศีล
อาราธนาศีล
มายังพันเต วีสุงวีสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะทุติยัมปีมายังพันเตวีสุงวีสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยัมปีมายังพันเตวีสุงวีสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
บวชกี่พรรษา
บวชพระพรรษาหนึ่งบวชเน้น6 ปี
โอ้อัคระนี่อยู่นครพนมเหรอ
บวชเน้นอยู่ น้ำพองอยู่ขอนแก่น3 ปีอยู่วัดพระธาตุพนม3 ปี
ปีเราก็ซิก
เบิดบุญ เบิดบุญพาเหลือง
มันว่าเจ็บแจ้งอัคระตกเบิด
ครับ
เจ็บแจ้งดีครูบาว่า แต่ขนาดครูบาว่าทุกมื้อนี้กูเจ็บแจ้ง
ถามว่าจะกลับมาบวชเหรออยากอยู่ครับท่านได้มีบุญ
นั่นแหละกิเลสมันหลายอยู่ว่า
ครับผม
เข้าใจอยู่ทั้งโลก มันครูบาว่าทั้งโลกมันแซ่บหลายเนี่ย แต่หูอยู่มันหูว่ามันฮ้อนมันเลยแซ่บเป็นบ่ล่ะทั้งโลกเนี่ย สาธุเข้าใจอยู่ สาธุสาธุขอรัตนาคุณพระพุทธพระธรรมคุณพระสงฆ์พระไตรปิฎกคุณครูบาอาจารย์ทั้งหมดนี้ก็ขอให้ขอทุกคน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในผู้คนผู้มีศีลห้าศีลแปดศีล10 2 8 10 8 6 1เป็นสักขีพยานที่ญาติโยมมากินมาทานมนพโมในวันนี้ด้วยเถิด สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สิกขีตัง
อาหะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มิจฉาจาระเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาวทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ระยะมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาถวายสังฆทาน แล้วก็นำภาวนาเป็นเมตตาให้ดู
ออกจากประตูโค้งแล้วขึ้นพระอาจารย์เพิ่นเพิ่นเลยครับ
ผมถวายสังฆทานนะครับ ยกมือก็แล้วก็ ไปร่วมถวายสังฆทาน เรียกว่า
ครับผม อิมานิมะยังพันเต
จนโมสามจบคนนี้
นะโมสามจบ สินะโมดู นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสัง ฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับของทั้งบริวารเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
อัคราแตกต่างดีเนาะ
ยกถวายเพิ่น
เดี๋ยวพระผู้เฮียนแตกต่างเด้ผู้เฮียนแต่ว่าเอาตัวบ่รอด
เรียนแค่รู้
เรียนแต่หูว่า
แต่ปฏิบัติท่านใดๆครับ
บ่ ปะเรียนเก่านี่บอกว่าปะเรียนเก่าว่ายังตกมันบ่
กี้
ถวายเนี่ยตามแล้ว
ฮะ
ขันนี้กันไว้นี่
เออ
ถวายแบบนี้
ให้เห็นเพิ่นนะ เปิด ให้เห็นเพิ่น
เห็นแล้ว
ได้แล้วก็ บวชตั้งหากพุทธาพุ่นน่ะ